เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาเจอครั้งในมันนี่นะครับผมอันนี้เป็นข่าวใหญ่ที่เขาเรียกว่าใหญ่อาจจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้เลยนะครับผมในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะมีใหญ่กว่านั้นอีกนะในอนาคตแต่ คิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม Uniswap กำลังแจกจ่ายค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมส่วนหนึ่งให้กับคนถือ Uni นะครับผม แล้วก็เรียกได้ว่า megatrend ที่เกิดขึ้นนะครับผมในครั้งนี้เป็นเทรนที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับผมสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องรู้ไว้นะครับผมคือ ทำคนที่ไม่ได้ถือ Uni token ไว้นะครับผมก็กระทู้นี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าเขาก็ ระมัดระวังตัวเองไว้พอสมควรนะครับผมในส่วนนี้ อ่าฮะ ในส่วนนี้นะครับผม ตัวบันทึกนะครับผม Diary Free ที่เกิดขึ้นนะของ Crypto Free Info นะครับผมก็จะเห็นได้นะครับผมว่า Uniswap มีการใช้งาน 8 ล้านนะครับผมในการ flip นะครับถือว่าเยอะมากนะครับในต่อวันนะแล้วก็ 30 วันที่ผ่านมานะครับผมก็ ชัดเจนนะครับผมว่ามีการ ใช้ ค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องคือไม่ได้แบบลดลงต่ำหรือมีอะไรที่ดูย่ำแย่ขนาดนั้นนะครับในค่าฟรีนะ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้ไว้นะครับผมว่า free switch ที่เกิดขึ้นในฟอรัมที่มันมองไว้เนี่ยคืออาจจะเป็น next step ที่ถูกดีไซน์ขึ้นนะครับผมในอนาคตนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ชัวร์ 100% ขนาดนั้นนะณตอนนี้นะครับแต่ transaction ที่เกิดขึ้นนะณปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือ USDC นะครับผม Ethereum นะ USDC Stablecoin นะครับผมก็ USDC USDT นะครับ เราอาจจะได้เห็นนะครับผมในไม่ช้าว่า holder ที่จะไปซื้อครอง Uni อาจจะมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยอาจจะเห็นได้ว่ามีมูลค่าที่ Uniswap อาจจะเป็น to the moon ได้นะครับใน ไม่ค่อยได้พูดแต่เขาว่า to the moon เท่าไหร่ในช่องเลยนะแต่มีโอกาสสูงพอสมควรนะครับณตอนนี้นะ ในอีเวนท์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผม ตอนนี้ถ้าเราลองดูถึงตัว Smart Money นะครับผมจากตัว Nansen นะครับผมแล้วก็ดูจากหลายตัวนะทำให้เห็นว่ามีการใน 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยตัว Uniswap หรือ Ethereum Millionaire นะครับผมก็มีการยกย้ายถ่ายเทนะครับผมเข้าสู่ Uniswap พอสมควรตัวเหรียญ Uni ด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่ จะถือครองมันไว้นะตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่ามีคนถือครองมันระดับใหญ่ๆนะครับผมอยู่ที่ โอ้750,000นะครับผม กว่าๆแล้วนะก็ปัจจุบันนี้ถือครองเป็น1 ล้านแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็น่าต้องมาดูว่า total value lock นะทั้งหมดนะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ก็จะมาแข่งขัน Uniswap กับ Curve นะครับผมว่าใครจะเป็นbest dex ที่สูงที่สุดนะครับผมเราก็ต้องมาดูต่อเนื่องนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครจะเหนือกว่ากันนะครับ แต่แน่นอนอะตอนนี้เนี่ยยังไงก็ตามนะ Uniswap ก็เป็นระดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับผมไม่ค่อยได้น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ข้อมูลมาจากตัว Zero X Brag นะครับผมก็เอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดจากแล้ว subscribe นะครับผมจะเอาข่าวจาก Twitter มาเล่าสู่ฟังนะครับผมแล้วก็ข่าวที่สำคัญมาเล่าสู่ฟังนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ